ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะซอฟก็มากิน mk นะคะ ระหว่างรอของมาเสิร์ฟ ซอฟเพิ่งไปเจออันเนี้ย มันเป็นอย่างเงี้ย มันเรียกว่าอะไรไม่รู้อะตอนแรกก็ตกใจเลยว่า <laughs> ไม่ใช่หย่อนนะคะอย่างนี้นะ แต่มันอย่างนี้ค่ะ มันมีความตื่นเต้น Amazing ดูนี่ เราบีบได้ <laughs> สนุก นี่ค่ะ แล้วก็บีบ ช เฮ้ย สนุกเพลินๆ จะขอยาวๆ ขอยาวๆ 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 ยาวๆ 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 เย้ เฮ้ย มันหักในด้วย มันไปหักข้างในอ่ะ นี่ค่ะ มันก็จะบีบได้เป็นเส้นอย่างนี้ค่ะ พอแล้วอย่างนึงจะ นี่ค่ะ สนุกสนุก นี่ค่ะ โอ้ยตอนแรกก็ตกใจเลยมาเป็นกรวย ที่แท้ให้มาบีบได้แบบนี้นี่เองค่ะ เดี๋ยวนะคะ เราต้องรูดออกให้หมด เกลี้ยงแบบ <laughs> เย้เอาละค่ะ ตอนนี้ก็รอพร้อมกินค่ะ เย้ นี่เห็นไหม อันนี้นะคะ ให้ดูใกล้ๆ ดูอีกที ดูอีกที อันนี้ค่ะ อันนี้เนี่ยมันเป็นปลา มันเป็นปลานะ เป็นการกินปลาที่สนุกสุขสันต์มาก <laughs> ชอบชอบชอบนะคะ นี่